อ่ะวันนี้ เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะพูดธรรมะที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าพระสูตรหนึ่ง พระสูตรนั้น มีเนื้อความขึ้นต้นว่า มืดมา มืดไป มืดมาสว่างไป สว่างมามืดไป สว่างมาสว่างไป นะ สี่คำ สี่คำที่ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าว ได้กล่าวเทศเขาไว้ เทศนาเขาไว้สั่งสอนเวไนยสัตว์เขาไว้ เอาข้อที่หนึ่งก่อนมืดมามืดไป พระพุทธองค์ก็พูดแบบเข้าใจง่ายๆ ให้คนเข้าใจง่ายๆคนที่มืดมามืดไปมันก็มีสองระดับสามระดับด้วยกัน ระดับที่หนึ่งคนที่มืดมาเนี่ยหมายถึงคนจน หมายถึงคนจน ที่เกิดมาแล้ว ก็ไม่ได้ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอะไรเพราะความขัดสนทางการเป็นอยู่ การเลี้ยงชีพ มันขัดสนมากไม่สามารถที่จะทำได้ประมาณนั้นนะ คือคนไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถจะทำได้คนที่ไม่เข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถจะทำได้ ก็เลย มืดมามืดไป ก็นี้ก็ประมาณหนึ่งความเข้าใจง่ายๆ และก็อีกคำหนึ่งที่ว่า มืดมาสว่างไป มืดมาสว่างไปก็หมายถึงว่าคนจนอีกเหมือนกันแหละ ที่ลักษณะอย่างเดียวกันแต่ว่า เขามีปัญญาคิดว่า อ๋อที่เราเกิดมาจนนี่ ก็เพราะ เราไม่เคยทำบุญ ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีลไม่เคยเจริญภาวนาเราจึงได้เกิดมายากมาจนข้นแค้น หาคนที่อุปการะช่วยเหลือก็ ยากแสนยาก กินก็ไม่ค่อยอิ่มที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่ค่อยดี ก็เลย ให้ทานรักษาศีลตามกำลังตามสติปัญญาของตนด้วยจิตศรัทธาต้องพูดว่าด้วยจิตศรัทธานะ หรือไม่ ก็ออกบำเพ็ญสมณธรรม ตามกำลัง ที่จะทำได้ประมาณนั้นนะ อย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่า มืดมาสว่างไป ทีนี้ ข้อที่สามสว่างมามืดไป อันนี้พระพุทธเจ้าเปรียบ คนที่มีฐานะ อยู่เป็นสุขสบาย มีฐานะที่อยู่สบายกินสบาย แต่เป็นคนที่ไม่มีศรัทธาไม่ให้ทานไม่รักษาศีล ไม่เจริญภาวนาทั้งทั้งที่ โภคสมบัติเพียบพร้อมอยู่แล้ว ไม่ต้องเหนื่อยมากก็มีโภคะเยอะแต่เขาไม่มีศรัทธาที่จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เขาก็เลยไม่ได้วิบาก ที่ดีที่จะส่งผลให้เขาไป อยู่ที่สบายในเมื่อเขาดับ ขันธ์ <laughs> กายตาย กายแตกตายสลายไปเนี่ย เขาก็ไปสู่ที่ ที่อัตคัดขัดสนนะ อัตคัดขัดสนตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าหมายถึงก็คือทุกขตินั่นแหละ คือทุกขติ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้ง่ายๆไม่ยากที่พระพุทธเจ้าอุปมาเปรียบเทียบ คนที่มีสมบัติ แล้วไม่ให้ทานรักษาศีล เยอะไหม ก็มองดูมันก็เยอะเหมือนกันนะจะว่ามันไม่เยอะมันก็เยอะ แต่เขาไม่ได้ศรัทธาในเรื่องการให้ทานรักษาศีลเขาก็จะได้วิบากของเขาตามภาษากรรมที่จะจัดสรรให้ ตามภาษากรรมที่จะปรุงแต่งให้เขาไปในที่ต่างๆที่สมควรแก่กรรมของเขาประมาณนี้ แล้วอีกตัวหนึ่ง สว่างมาสว่างไป วันนี้ท่านก็เปรียบถึงคนที่มีสมบัติอีกนั่นแหละคือเป็นคนที่อยู่กินสุขสบาย ไม่เดือดไม่ร้อน ไม่ฝืดไม่เคืองไม่อัตคัดขัดสน แต่เขามีศรัทธา ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตามคำบอกคำสอนของบัณฑิต ในยุคที่เขาเกิด นั้นๆถ้าในยุคที่พระพุทธเจ้าเกิดเขาก็มีศรัทธาเชื่อมั่น ในคำของพระพุทธเจ้าเขาก็ให้ทานรักษาศีลตามกำลัง เจริญภาวนาตามกำลังจนกระทั่ง สละโภคะสมบัติ ออกบวชบำเพ็ญสมณธรรม จน บรรลุมรรคบรรลุผล ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไป อันนี้เรียกว่า สว่างมาสว่างไป แต่นี้ในคำว่าสว่างมาสว่างไปในความเห็นของอาตมาเนี่ย อาตมามองได้สองรูปแบบ สว่างมาสว่างไปคือคนที่มีฐานะ ดีแล้วก็ทำบุญทำกุศลดีเขาก็สามารถ ไปเกิด ใหม่ในภพที่ดี ได้ ด้วยการ ทำกุศลของเขา แต่อีกช้อยหนึ่งที่ ที่น่าสนใจก็คือคำว่าสว่างเนี่ยมีสองอย่าง ในความเห็นอาตมานะ สว่างแบบได้สุคติหนึ่ง แล้วก็สว่างแบบได้พระนิพพานหนึ่ง อันนี้เป็นความสว่างที่ ที่ไม่เหมือนกัน สว่างแรกสว่างในสุคติคือสว่างที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เมื่อเขาได้สุคติแล้วแล้วเขาไปเกิดใหม่เขาจะได้ความ มีศรัทธาอย่างนี้อีกไหมตอบไม่ได้ เขาอาจจะไม่มีศรัทธาก็ได้ หรืออาจจะมีศรัทธาก็ได้มันเป็นได้ทั้งสองช้อยสองอย่าง แต่บุคคลที่ สว่างมาสว่างไป ตามความเห็นอาตมาเนี่ยถ้าสว่างแล้วเกิด ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาประพฤติปฏิบัติสมณธรรมตามสมควรแก่ แก่อะไร แก่ธรรม ที่เขาได้รู้ได้เข้าใจ ถ้า เขาบรรลุโสดาบันขึ้นมาเนี่ยเป็นอริยบุคคลขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันสว่างเจิดจ้า มาก สว่างเจิดจ้ามากถ้า ถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันเนี้ย อย่างอาตมาอย่างเงี้ยหรืออย่างนักปฏิบัติต่างๆหลายๆองค์หลายๆท่านที่เข้ามาปฏิบัติสมณธรรมในพระศาสนา หรือจะเป็นฆราวาสญาติโยมที่นุ่งขาวห่มขาวเข้ามาปฏิบัติ สมณธรรมเจริญวิปัสสนาอะไรต่างๆก็ว่าเถอะ ก็เพื่อต้องการ สว่างไป นะถึงจะมาไม่ดี แต่ก็ขอไปที่สว่างคือขอไปที่สุคติ แต่สุคติในมุมหลังที่อาตมาเข้าใจคือสุคติที่ได้บรรลุมรรคบรรลุผล อย่างน้อย ก็ให้ได้อริยบุคคลโสดาบัน ประมาณนี้นะอาตมาคิดเอาประมาณนี้ ถ้าอย่างดีกลางๆก็คือสกทาคามีอนาคามีคือดีกลางๆมัชฌิมะ คือไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้แล้วไม่ต้องมากัด ไม่ต้องกลับมาเกิดในครรภ์อีกแล้ว ไม่ต้องมาลำบากมาทรมาน จากการคลอดออกจากครรภ์เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันทรมานยังไงเนาะ แต่ก็ มันก็คงจะทรมานแหละ แต่เราไม่รู้ ก็ ก็อะไรก็จินตนาการเอาของใครของมันกันแล้วกันว่ามันจะมีความสุขหรือว่ามีความลำบากเมื่อคลอดออกมาแล้วเรา เคยเลี้ยงเด็กน้อยไหมเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไหม ความลำบากของเด็กน้อยๆเป็นไง ขี้เยี่ยวก็ต้องมีคนล้างมีคนเช็ดให้ ถามว่ามันลำบากไหม อย่างเราแก่ๆตอนนี้ก็เหมือนกัน ถ้า เราขี้เราเยี่ยวเราล้างเองไม่ได้เช็ดเองไม่ได้เนี่ยถามว่ามันจะลำบากไหม มันจะน่าเกลียดน่าขยะแขยงสะอิดสะเอียนขนาดไหนขี้ก็เหม็นเยี่ยวก็เหม็นแล้วมันก็อยู่กับร่างกายนี้ที่เราไม่สามารถจัดการได้ เนาะ คิดเอาเองจินตนาการเอาเองว่ามัน มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้า สว่างมา สว่างไปแบบสุดๆก็คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สว่างมาสว่างไปแบบสุดๆก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกละ จบสิ้นกันที ไม่มีพันธะผูกพันใดๆในโลก ในวัฏฏะ ที่ สัตว์ทั้งหลาย ที่ยัง ไม่เห็นทางออกเพราะเขาไม่ศรัทธาในคำของพระพุทธเจ้า เขาไม่เชื่อในคำของพระพุทธเจ้าว่าจะนำสัตว์ออก จากกองทุกข์ได้จริงเพราะทุกวันนี้ถ้าพูดแบบ แบบคนทั่วๆไปที่ ที่เขาเป็นอยู่และที่อาตมาก็เคยเป็นอยู่ ว่ามันก็มีความสุขดีอยู่กับโลกมีเงินใช้มีรถขับ มีอาหารอร่อยอร่อยกินอยากกินอะไรก็ไปหาซื้อเอาหรือทำเอา มันก็ได้รับความสุขความสบายที่ ที่โลกโลกเขายอมรับอ่ะ ไปเที่ยวชายทะเลไปเที่ยว สวนสนุกไปเที่ยว สวนป่า บรรยากาศดีๆมันก็สร้างความสุขสร้างจินตนาการให้หลงติดไปกับโลกนะเพราะโลกมันมีเหยื่อล่อเยอะ เหยื่อล่อของโลกก็คือรูป คือเสียง คือกลิ่น คือรสคือสัมผัส แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือความคิดที่มันหลอกล่อผูกมัดสัตว์ ให้ติดอยู่กับเหยื่อพวกนี้ แล้วสัตว์ก็คือพวกเรานี่แหละสัตว์พวกที่ยังไม่บรรลุอริยบุคคลนี่แหละพวกสัตว์ ก็กินเหยื่อพวกนี้ หลงเหยื่อพวกนี้ โดยที่ ไม่คิดที่จะ กินเหยื่อแล้วหนีเหยื่อ มีแต่กินเหยื่อแล้วกอดเหยื่อเก็บเหยื่อกักตุนเหยื่อเอาไว้กินต่อ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ความสิ้นสุด จากวัฏฏะมันจึงไม่เกิดไง พอได้มาฟังคำพระพุทธเจ้า บางคนก็คิดได้ แล้วก็ ทำได้ด้วย แต่บางคนก็ คิดได้ แต่ยังทำไม่ได้ อันเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่ ของใครของ ของใครของเผือกกันแล้วกันเราก็ไม่ไป ประมาทกันให้เจ็บช้ำน้ำใจกันหรอก ถ้าใคร เห็นคุณค่า เห็นคำสอนของ พระศาสนา ว่า ทำอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ ตามพระพุทธเจ้าแล้วมันสามารถ ระงับทุกข์ดับทุกข์พ้นทุกข์ไปสู่ ความไม่มีทุกข์ได้ไปสู่เป็นความอมตะอย่างที่พระพุทธเจ้าพูดได้ ก็เชื่อก็ทำกันไป ถ้าไม่เชื่อไม่ทำก็ไม่ว่ากัน เพราะ ศาสนาพุทธ ไม่เคยบังคับใคร ไม่เคยบังคับใครให้ใครมา นับถือ ให้ใครมาเคารพให้ใครมาบูชา คนที่มีปัญญาเท่านั้น จึงจะนับถือศาสนาพุทธได้เข้าใจศาสนาพุทธได้คนที่ ไม่มีปัญญา มันไม่สามารถเข้าใจได้แต่มันก็นับถือตามแบบแบบ ตามๆกันได้นะ ถามว่าได้บุญได้กุศลไหมได้ เพราะเราทำสิ่งที่ถูก สิ่งที่ถูกที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่เราถึงเราจะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องมันก็เป็นบุญเป็นกุศลส่งให้เรา เหมือนกับเราที่ทำบาปแล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นบาป แต่เราคิดว่ามันถูกต้อง แต่ที่ไหนได้แล้วมันเป็นบาปมันก็มีผล ที่เราจะต้องไปรับผลของการกระทำนั้นๆเช่นเดียวกัน คุณจะทำดีโดยไม่รู้ คุณก็มีผลของความดีที่ คุณจะต้องรับอยู่ ถึงคุณจะทำชั่วโดยที่คุณไม่รู้ คุณก็มีผลของความชั่วที่คุณจะต้อง ได้รับอยู่ อันเนี้ย เป็นกฎเกณฑ์ของ วัฏฏะสงสาร ที่ใครก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะต้องเจอวิบากกรรมอย่างนี้ อย่างครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าถูกพราหมณ์ท่านหนึ่งมาถาม หรือมาต่อว่า ก็ไม่แน่ใจลองฟังดู พราหมณ์ท่านนั้นบอกว่า พระสมณโคดม เทศดีนัก ธรรมะของพระองค์ดีนัก ดีจริงไหม หรือดีจริงหรืออะไรประมาณนี้ สามารถพาคนทั้งโลกไปนิพพานได้หรือเปล่า แหมเป็นคำถามที่แรงมากครับสำหรับอาตมานี่ เป็นคำถามที่แรงมาก ธรรมะของพระองค์เนี่ย พาคนทั้งโลกไปนิพพานได้หรือเปล่า ถ้าเป็นอาตมา ปุถุชนอย่างนี้เนาะ ก็คงจะ ได้ออกอาวุธบ้างละถ้ามันหนัก พระพุทธเจ้าก็ไม่ตอบ แกก็เลื่อนออกมาอ่ะ ถ้าทั้งโลกพาไปไม่ได้ครึ่งโลกได้ไหม พระพุทธเจ้าก็เฉยไม่ตอบ ครึ่งโลกไม่ได้เอาครึ่งของครึ่งโลกได้ไหม ถามกวนตีนได้เหลือเกิน พระพุทธเจ้าก็ไม่ตอบ เมื่อพระพุทธเจ้าเฉยไม่ใส่ใจกับคำถาม ของพราหมณ์ท่านนั้นพราหมณ์ท่านนั้นก็ ไม่มีอารมณ์ นะไม่มีอารมณ์ที่ที่ที่พระพุทธเจ้าโต้ตอบเลยพระพุทธเจ้าเฉยทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาหรือพระองค์ไม่รู้สึกรู้สาจริงๆก็ได้ประมาณนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะเพราะเราก็ปุถุชนคนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบไม่สามารถที่จะไปล่วงรู้ วาระจิตของพระพุทธเจ้าได้ เราก็อ่านตามเนื้อเรื่องแล้วก็จินตนาการเอา พราหมณ์คนนั้นเมื่อไม่มีการโต้ตอบ แกก็จากไป ถ้าเป็นพวกเราล่ะ เราจะตอบยังไงเมื่อเจอคำถามอย่างนี้ ถ้าเป็นอาตมาเนี่ยอาตมาก็ ถ้าไม่ได้อ่านพระสูตรนี้มาก่อนเนี่ยก็คงจะต้องตอบนะ ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้า ไม่ตอบ ไม่ตอบ มันก็เลย ทำให้เราได้คิดว่าอ๋อบางเรื่อง ที่ถูกถามนี่ พระพุทธเจ้าไม่ตอบก็มี ที่ตอบก็มี ก็เลยได้ความเห็นได้ความเข้าใจว่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าถูกถาม ถ้าตอบแล้วผู้ฟังได้ประโยชน์องค์ก็จะตอบ ถ้าตอบแล้วผู้ฟังไม่ได้ประโยชน์พระองค์ก็จะนิ่งเสีย เพราะ ผู้ฟังไม่ได้ประโยชน์แล้วพระองค์ก็เหนื่อยเปล่า ต่อไปก็คนฟังก็ไม่รู้เรื่อง อะไรประมาณนี้นะตามที่อาตมาเข้าใจ เพราะฉะนั้นการจะตอบปัญหา ธรรมะหรือ อะไรต่างๆก็จงใคร่ครวญพระสูตรนี้ดู ว่า ควรตอบไหมในคำถามนั้นหรือว่าไม่ควรตอบ อ่ะ จบ